สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนกรกฎาคมกับอาจารย์เดียค่ะทำนายด้วยศาสตร์ Healing Tarot ระบบพลังงานธาตุหนึ่งเดียวในประเทศไทย ที่จะมาทำนายดวงความรักของคุณประจำราศีค่ะว่า แต่ละราศีนั้นความรักของท่านจะเป็นอย่างไรเรามาติดตามกันในเดือนกรกฎาคมเลยค่ะ ความรักของท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะสำหรับคนมีคู่ประจำเดือนกรกฎาคม จะเป็นไพ่ใบไหน ได้ไพ่ใบนี้ค่ะเจ็ดเหรียญคนมีคู่ในช่วงเดือนนี้นะคะค่อนข้างมีความนิ่งๆเบื่อหน่ายแล้วก็รู้สึกถึงภาวะที่มันหยุดนิ่งไม่มีการเจริญเติบโตเหมือนคุณกำลังรอคอย การพัฒนาเรื่องความรักแต่มันดูนิ่งมันดูเหนื่อยๆอะค่ะมันเลยทำให้คุณขาดรสชาติของชีวิตทำให้คุณมีความรู้สึกไม่กระตือรือร้นแล้วก็ขาดแรงบันดาลใจที่จะปฏิบัติตัวต่อคนที่คุณรักแบบไหนยังไงดีดังนั้นเนี่ยเดือนนี้คุยกันบ้างค่ะพูดคุยกันบ้างแล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนคติซึ่งกันและกันถามว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรคือพูดออกมาตรงๆเพราะว่าเงียบเนี่ยแล้วเราพยายามที่จะให้คนอื่นมาเข้าใจเราตรงนี้เป็นเรื่องยากเราก็จะสร้างอารมณ์ขุ่นมัวให้กับคุณได้มากกว่าดังนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้คนมีคู่ควรที่จะมีการปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นไปทานอาหารนอกบ้านกันบ่อยขึ้นแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นของกันและกันเนี่ยค่ะถึงจะทำให้ความรักของคุณที่กำลังก่อร่างสร้างตัวเนี่ยมั่นคงได้นะคะสำหรับท่านที่อยากรู้ดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะก็เพียงแค่กดดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออกค่ะท่านก็ได้ทราบรายละเอียดความรักของท่านแต่ละราศีนะคะแล้วพบกันใหม่ในเดือนสิงหาคมค่ะสวัสดีค่ะ